วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
ครับ
สวัสดีครับ ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอคนที่รูปหล่อไม่เปลี่ยนแปลงขอรายงานตัวครับท่าน
ผมอั๋น ฟันเหยินคนเดิมครับ
ผมหมูหวานอ๊วนอ้วนคนนี้ครับผม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆอย่างนี้คือรายการเจาะข่าว
เจาะข่าว
เล่าขำ
เล่าขำกับ
กับสาม
กับสาม
3อ
นะ พบกับวันนี้วันจันทร์ที่สดใสนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ครับ
3อมาอีกแล้วนะอโอเลี้ยง
ออั๋น
แล้วก็
ออ๊วนอ้วนครับผม
ครับผมเราจะพบกันเป็นประจำทาง MV5 แห่งนี้ครับ
ถูกต้องแล้วครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ครับ
นะ
5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราก็จะมีรายการดีๆรายการที่มีสาระที่น่าดูอีกรายการของเราครับ
อะไร
คือรายการ
รายการเจาะข่าวเอาไซด์ครับท่านครับ
เป็นรูปแบบยังไงครับ
เราจะนำท่านผู้ชมไปเที่ยวไปชมสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทย
ครับ
ที่ไหนที่มีของดีของแปลกที่ท่านยังไม่รู้หรือที่สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจท่านยังไม่รู้
จ้ะ
เราก็จะไปเจาะมาให้ท่านได้ดูกันครับ
ครับผม
ในรายการเจาะข่าวเอาไซด์วันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา
เวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ทาง
ทาง MV5 ครับท่าน
ครับผม
ฉะนั้นสรุปว่า
สรุปว่า
เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ
ครับผม
ครับ
เวลาเดิม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง
ทุก MV5 ของเราครับผม
ไปทั่วทิศดูทั่วไทยไกล
ดูทั่วไทยไกล
ไกลทั่วโลก
ทั่วโลกนี่แน่นอนเลยเพราะเราไปทั่วโลกเลยนะ100 กว่าประเทศทั่วโลก
ยังไงเอ่ย
ในเครือ MV ของเราสามารถดูได้เลยนะ
จ้า
ทางเน็ตทาง YouTube
YouTube
ทางเว็บไซต์อะไรต่างๆได้หมด
ได้หมด
หรือแม้กระทั่ง
ทาง
โทรศัพท์
มือถือนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์นะครับ iPhone ก็ดี iPad ก็ดีนะครับหรือใช้โทรศัพท์ระบบ
นี่
Android นะครับ
ครับ
ก็เข้าไปโหลดนะครับแอปพลิเคชันนะครับพิมพ์คำว่า MVTV นะครับโหลดมาติดตั้งไว้ในตัวเครื่องอยู่ที่ไหนก็สามารถรับชมพวกเราได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคร
นี่ แน่นอนเลยัครับดูสดๆในโทรศัพท์ของเราได้เลยนั่งรถไปก็ดูไป
บ ได้เลย ใช่
แม่สบายใจครับท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทุกเรื่องเลยนะที่ท่านชมรายการอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ
ส่ง SMS มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยหรือท่านจะส่ง SMS มาทักทายเพื่อนฝูงท่านหน้าจอให้เราเป็นสื่อกลางกับท่านได้เลย
ครับ
ผ่านรายการเจาะข่าวเล่าขำของเราครับหมายเลข
ครับ
SMS ก็ 4642201 ครับท่าน
ครับผมถ้าเกิดมีภาพสวยๆนะครับอยากให้พวกเราได้รับชมกันนะครับก็ส่งมาเป็น MMS นะครับที่หมายเลข 4642311 นะจ๊ะ
หรือว่าจะโทรมาเล่าเรื่องขำๆให้พวกเราได้ฟังกันในช่วงที่2 หรือว่าจะโทรมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้ไปเจาะกันแล้วก็ที่เบอร์โทร
ครับ
349127 ถึง 8 ครับ
ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็รายการเจาะข่าวเล่าขำเราก็ยังเหมือนเดิม
ยังไงเอ่ย
แบ่งเป็น3ช่วงรายการด้วยกันนะครับ
ช่วงแรก
ช่วงแรกเราจะนำข่าวสารที่เกิดขึ้นแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นข่าวชาวบ้านข่าวทั่วๆไป
ครับ
ครับ
นำมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบว่าวันนี้มีข่าวความคืบหน้าอะไรกันบ้างนะฮะ
ฮะ
ในช่วงแรกคือช่วงละเลงข่าวไม่แน่นะครับเราเล่าข่าวคืนนี้พรุ่งนี้เช้าอาจจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ก็เป็นได้
ถูกต้องครับ
เพราะเราอัปเดตข่าวไวๆแล้ว
ใช่แล้วครับผมอันนี้คือช่วงแรกนะครับ
ครับผม ช่วงแรกนะ
ช่วงที่2ของรายการนะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าขำๆครับ
ฮะ
จากพวกเรา3คนนะครับแล้วก็เรื่องเล่าขำๆจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้นะครับโดยยกหูโทรศัพท์นะครับโทรเข้ามาเล่าเรื่องขำกับเราได้เลยนะคร
ครับ คือเป็นัเรื่องเล่าคุยกันสนุกสนาน
บ มาถามสารทุกข์สุขดิบก็ได้นะ
ก่อนนอน อะไรว่าไป
ครับ
ได้หมด
นะฮะเรื่องขำๆครับผม
ใช่ครับและช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะมีคลิปฮาๆคลิปขำๆนะฮะเรา3คนจะจัดเต็มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยครับ
ครับ
ครับและสุดท้ายตบท้ายด้วยสำนวนสุภาษิตไทยว่าสุภาษิตนี้แปลความหมายว่าอะไรความหมายของสุภาษิตนี้ท่านอาจจะได้ยินมานานแล้วแต่ความหมายยังไม่รู้ว่าที่จริงคืออะไร
ครับ
ท่านก็จะได้ทราบในรายการเจาะข่าวเล่าขำของเรานะครับ
ถูกต้อง
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรายการเจาะข่าวเล่าขำครับพี่น้องครับ
ฮะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ครับพักสักขี้หนึ่งก่อนครับ
ยังไง สักครู่
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ
ครับท่านผู้ชมครับเราพบกันวันนี้ก็
จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 นะ
ครับผม
มีนาคม 2556 นะครับ
ถูกต้อง
ครับ
นี่อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วประมาณอาทิตย์กว่า
ทำไมอ่ะ
หรือ2อาทิตย์2 อาทิตย์สงกรานต์แล้ว
2 อาทิตย์พี่
โอ
ใช่
สงก้รานต์นี่เท่ากับปีใหม่ของบ้านเรานะ
อ่ะถูกต้อง
ก็หยุดยาวเลยเพราะว่าแต่อย่างตรุษจีนนี่ก็เป็นปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายพี่น้องชาวจีน
ทำไมอ่ะ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่สงกรานต์นี่เดิมทีเป็นปีใหม่ของบ้านเรา
อืม อ่ะถูกต้อง
ครับ
ไปขึ้นศักราชใหม่อะไรก็ว่าไปแต่นี่ก็แต่เราก็ยังรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามนี้เอาไว้อยู่
อืม ครับ
ครับ
ซึ่งสงกรานต์เนี่ยชาวต่างประเทศเนี่ยชอบมากๆมาเล่นสนุกสนานที่บ้านเรามาสาดน้ำกันโอ้
เพราะ บ้านเขาไม่มีเหรอพี่
ฮะ
บ้านเขามีไหม
เขาไม่มีแบบนี้เขามีแต่เฟี้ยงมะเขือเทศ
แล้วก็
เอามะเขือเคี้ย
มะเขือเครือนี่คือ
มะเขือเคี้ยคือมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อ๋อ
ดึกใส่กันครับที่เยอรมัน
อะไรดึก ไปเฟี้ยงกันตอนดึก
ดึก ครับไปตอนดึกแล้วก็เฮ้ยดึกนี่เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยงใส่กัน
ๆโอ
เยอร
้
ไม่มีอันนี้เป็น
มันเอามาเขียเคี้ยดึกใส่กันโอ้โหเยอรมันตรงไหนเนี่ย
แล้วก็อันนี้นี่ก็มีอะไรเอาหมอนที่สำลีมาตีกัน
ดีนู่น
นั่นคือประเพณีของเขา
แล้วก็มีเอาทรายเป็นผงที่อินเดียเอามาสาใส่กันเป็นสีสีที่อินเดีย
อ่า แล้วรู้สึกก็มีอีกประเทศหนึ่งที่ใช้แชมเปญ
เหรอ
ฉีดใส่กันก็มีตามอยู่ในบุมในบาร์เขาจะเล่นกันขนาดนั้น
นะครับผม
อันนั้นก็อีกของเขาแต่ของเราผมว่าน่ารักกว่านะขนบธรรมเนียมที่สาด
ใช่ใช่
ของเรามีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
น้ำรดน้ำ ครับผม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้จะมี เล่นแบบอุตริอ่ะ
ว่าไง
นะไปแบบเป็นลวนลามผู้หญิงอ่ะ
ยังไงยังไง อ๋อ
ขอร้องสักนิดนึง
อันนี้พูดมาตั้งนานสวัสดีท่านผู้ชมเลย
สวัสดีครับผม
พูดฉีกยิ้ม
ลืมเลย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอเลี้ยงสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดฉีกยิ้มพูดฉีกยิ้มครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช่นเคยนะฮะ
ครับผม
ก็หนึ่งในสมาชิกของเราครับเดี๋ยววันว่างเขาก็มา
ครับ
ครับ
วันไหนไม่มีงานเขาก็มาแจมแจมพวกเรานะ
เดี๋ยวบางทีผมก็หลบอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละ
สร้างสีสันให้กับเรา
ครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นประเพณีของบ้านเรานะ
ฝากไว้สักนิดนึงแล้วกันเวลา
ใช่
ครับ
เล่นก็อย่าลวนลามผู้หญิงเลยเนอะมันไม่ดี
ครับ
นะครับ
ตอนนี้โดนจับนะโดนอ้าวอนาจารแล้ว
โดนจับด้วย ครับ
ใช่ใช่
โดนลวนลุมลวนลามไม่ได้
ก็ปีที่แล้วพาแฟนไปต่อสาร
ที่ไหน
เป็นไง
โอ้โหแฟนโดนเต็มนมเลยครับพี่
เหรอ
โดนลวนลามไหมนะ
โดนลวนลามดิ
โอ้โหวัยรุ่นเล่นกันขนาดนั้น
ก็เลยบอกว่าเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรักงวนสงวนตัวด้วย
ถูกต้อง
ล้างแล้วก็เดินเข้าไปใหม่
ทำไงเวลาป่า
ปากเราก็ปิดไว้เนี่ย
เออ
แล้วก็เดินเข้าไปใหม่
เออ
ปัดป้องเขาดิเราเป็นผู้หญิงอ่ะ
เออ เออดีดี
ล้างเดินเข้าไปใหม่ครับคราวนี้ไม่เปิดนมเลย
เป็นไง
โดนอะไร
เปิดเต็มเป้าเลย
ไปสาดอะไรกันอย่างนั้นนะ
คนแค่ปะคนแค่
อ๋อคนแค้ป่าอ๋อ
คนแค่อ๋อ
ที่ทูนน่ะเด็
ใช่ใช่พี่ทูน ใช่เลยแต่คนนี้แหละตรงนี้แหละ
แต่คนนี้อะป่า
ใช่เหรอ
แต่คนนี้แต่กล้องเนี่ยแต่กล้องเนี่ยแค่เนี่ยโอ้โห ตัว
กล้องสูงกว่าอีก
เอาแล้ว
balance กับกล้องเลย
ก็วัน
เดี๋ยวพี่ก่อนเล่นอะไรผมรำคาญมากเลย
อะไรฮะ อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
ร้านซักรีดที่บ้านเนี่ย
ทำไมฮะ
ไม่เอาไม้แขวนออก
ขนาดนั้นเลย
ใส่กันยังไง
สะเพร่าจริงๆเลย
ผมว่าไม่ใช่ที่ร้านซักรีดสับเพ่าหรอก
ทำไมฮะ
พี่อะสับเพ่า
นี่ร้อน
ก่อนจะใส่อะ
ร้อนแต่หัววันเลย
โอ้
คุณร้อนตั้งแต่อยู่ใน
คนร้อนอากาศมันร้อนช่วงนี้ร้อนเห็นไหม
ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นก็ยังทักทายไปยังแฟนๆคลับแฟนรายการทุกท่านด้วย
ครับ
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะช่างนุที่บางบัวทองนี่ส่ง SMS มาทุกวันเลย วันนี้ก็บอกบางบัวทองร้อนมากช่วยทำให้คลายร้อนหน่อย
อืม
อะไรเนี่ย
ให้
ช่วยอ่าน
ไอ
โอเลี้ยง
หน่อยช่วย
โอเลี้ยง ไอโอเลี้ยงแล้วแฮกมันกิน
แล้ว บอ
อะไรบ่อาย
อะไร
อ้าย
อะไร
อะไร
แฮกมันกินบ่อ้าย
คืออะไรคืออะไร
อีหยังบ่โหเรื่องเด้อ
เออ
ครับ
ฟังวันนี้ก็ขำตอนเช้ามุกพี่หมูหวาน
ใช่
ครับครับ
เอ้ยแล้วพี่เรารายการมันมีแฟนเพจด้วยนะ
แล้วก็
มีทาง
มี
MVTV Fight
ครับ
MVTV 5 ทางไอ้ Facebook นะ
ทาง Facebook ไปก
เข้าไปกดไลค์ได้
MVTV กดไลค์แล้วก็จะเป็นเพื่อนกัน
ดถูกใจไว้
ได้
เลย
เอาเป็นเพื่อนกันเลยไป
ครับผมจะมีคลิปมีอะไรอยู่ในนั้น
ครับผม
ขอบคุณทักทายไปยังที่หนองคายด้วยนะฮะ
อืม
ที่วัดหนองเข็มอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ
ครับผม
คิดถึงนะครับทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นคุณลีนะครับ
ครับ
แล้วก็
คุณลีที่น่ารักแล้วก็
คุณเขียว
คุณเขียวด้วยฮะ
คุณเขียว
คุณเขียวเขาเขียวไม่ตัวเขาเขียวไม่เขียวนะ
โอ้โหไม่เขียวดำเลยพี่
โอ้
ก็น่ารักดี
เออ
ได้บอกเดี๋ยวจะไปสวีเดนไปไวนี้แต่ว่าคุณลีก็เป็นผู้ที่มีน้ำใจซึ่งจะมอบเสื้อมาให้รายการของเราให้แจกท่านผู้ชม
ได้ได้ใช่
ครับ
เดี๋ยวประมาณอีกอาทิตย์หน้านะฮะเดี๋ยวให้สกรีนเรียบร้อยก่อน
รอก่อนสงกรานต์อ่ะสัญญาก่อนสงกรานต์
เดี๋ยวเราแจกท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ก็กติกาก็เหมือนเดิมไม่ยากเลย
ยังไงยังไง
ครับ
ก็เพียงส่ง SMS มาก็เราจัดให้เลย
แจกให้เลย
ส่งให้ท่านเลยนะ
ครับ
อันนี้ได้รับความอุปถัมภ์จาก คุณที่น่ารักคุณลีหรือคุณอมรรัตน์อนันโตนะฮะ
ครับผม
ที่หนองคายนะครับขอบคุณมากเลย
ใส่เล่นน้ำสงกรานต์ได้เลย
นี่
สบายได้เลยนะ
ทันแน่นอนทันแน่นอน
ครับ
นี่เขาบอกนี่ก็ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาบอกพิธีกรเปลี่ยนจากลำเซิงเนี่ยเป็นระบำอินเดียหรือจีนก็ดีนะ
นะ ได้ครับ
มันไม่ใช่ทางเราสิครับ
เฮ โตซิติอาตึง เฮ โตซิติ ฮัมนาฮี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 โจเลงเก โจเลงเก ซัมมะคอลเพลาซาเฮนาจูนเต
เดี๋ยวพี่ฮะเหมือนหมูสลัดมันยังไงไม่รู้
อะไร
เต้นอินเดียไง
เหมือนหมูสลัดมันน่ะ
เฮ โตซิติ ไอ้นี่นาฮีไอ้นี่นาฮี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 
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
นาฮีหมายถึงแต่งตัวสวยดี
อ๋
อ๋อ
นาฮีโอ้นาฮีหมายถึงแต่งตัวสวยดี
อ อ๋อ
กาโฮ
กาโฮ
กาโฮนาฮีมา
อะไร
อะไรอ่ะคุณแต่งตัวสวยดีไปไหนมาเฮ้ย กาโฮ
นาฮี
เฮ้ยเอาให้ผมพูดคนเดียว
ก็ผมพี่ก็หล่อดีไง
เอาไม่เสียเวลา
เดี๋ยววันนี้ผมมีเนี่ย
อะไร
หมูหวานจะเอาป่ะ ใบลาป่วย เอาป่ะ
ไม่ใช่ลาป่วยดิอันนี้มันลาออก
ไม่เสียเวลาครับผมครับช่วงนี้เข้าสู่ในช่วง
ละเลงข่าว
มาครับข่าวแรกนี่ไปที่โคราชบ้านผมเลยนะ
ทำไมพี่
โคราชบ้านผมนะผมเกิดอยู่ที่ศรีดา
อ๋อพี่เกิดอยู่ที่นั่น
ศรีดาบ้านเกิดที่ศรีดาที่บัวใหญ่แต่ก่อนเป็นอำเภอบัวใหญ่
ตอนนี้
เป็นแต่ก่อนตำบลศรีดาตอนนี้เป็นอำเภอศรีดาแล้ว
อ๋อเปลี่ยนจากตำบลมาเป็นอำเภอแทน
ครับผมฮะก็แถวนั้นแต่ก่อนเวลาแล้งก็แล้งหนักมากเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็
ทำไมพี่
ดีขึ้นแล้วเพราะว่าจะมีคลองน้ำมีน้ำมาก็ทำให้เขียวชอุ่ม
อ๋อ
แต่เวลาหน้าร้อนนี่ก็ถึงไหนก็เหมือนกันหมด
ร้อนหมด
สีดาเหรอครับ
ที่โคราชครับ
โอ้ที่เขาเล่นแม่นาคพระโขนงมาก่อนนี่สีดา
ใช่ครับสีดาเขาเล่นดีมากไอ้บ้า
นั่นนางเอกเก่า
ใช่ไหม
อันนั้นชื่อ
อ๋อเหรอ
นั่นนางเอกเก่า
ครับนางเอก
อ๋อสีดา
โคราชนะร้อนจัดครับร้อนจัดขนาดที่เพี้ยแป้งอาละวาดหนัก
เพี้ยแป้ง
รู้จักเพี้ยแป้งไหม
เป็นยังไงพี่แป้ง
เพี้ยแป้งอ่ะ
ไม่เคยรู้จัก
ฮะ
ไม่รู้จัก
เพี้ยแป้งใช่ไหมลองดู
เป็นยังไง
เดี๋ยวพี่
เพี้ย แล้วก็แป้งฮะ
ไอ้นั่นมันเพี้ยอย่างเดียวมันต้องมีแป้งด้วย
เอาเลย เอามาเพี้ยแป้งเอามาเพี้ย
เพี้ยแป้งเอามือมานี่เพี้ยแป้งเป็นอย่างนี้
เพี้ยแป้งเพี้ยแป้งเพี้ยแป้งใช่ไหม
โอ้โห
เพี้ยแป้งนะ
ดีเพี้ยแป้ง โอ้ถ้าเพี้ยถ่านจะเจ็บกว่านี้อีก
เพี้ยแป้ง
เขาบอกเพี้ยแป้งระบาดหนัก
ครับผม
นะฮะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวรายงาน
ว่า
ว่า เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่เขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วครับอำเภอโชคชัยกำลังเดือดร้อนจากการระบาดของเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลัง
ครับ
โดยล่าสุดจากการออกสำรวจแปลงมันสำปะหลังของเกษตรกรพบว่ามีเพลี้ยแป้ง แพร่ขยายจำนวนมากเลยครับกัดกินยอดมันสำปะหลังเป็นบริเวณกว้างได้รับความเสียหายแล้วก็ร้อยไร่ว่าสันว่า
โอ้โห
โอ้
เยอะนะเนี่ย
โดยมันสำปะหลังที่ถูกเพลี้ยแป้งกัดกินนี่สภาพยอดของต้นมันสิหงิกงอแล้วก็มีตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งกระจายอยู่โดยรอบแล้วกัดกินใบมันสำปะหลังแล้วจะใบมันสำปะหลังจะแห้งเหี่ยวแล้วก็ต้นมันสำปะหลังสิตายลงในที่สุดเลยครับ
อ่า ครับ
นายเฉลิมศักดิ์ประสิทธิสุวรรณครับเกษตรจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าอันการระบาดของเพลี้ยแป้งนี่สิพบมาในช่วงฤดูแล้งนะครับเด้อ
ครับ
หรือว่าเป็นฝนทิ้งช่วงเป็นเวลาโดนอย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้
อืม
เนื่องจากใบมันสำปะหลังที่สร้างขึ้นในช่วงแล้งนี่สิมีคุณค่าทางอาหารหลายว่าสันว่าโอ้ย
อืม
เพี้ยมันก็เลยมากินเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของเพลี้ยแป้งหรืออาจกล่าวได้ว่าเพลี้ยแป้งนี่มักดูดน้ำเลี้ยงของใบที่สร้างในช่วงนี้อ๋อใบมันเกิดขึ้นในช่วงนี้ใบอ่อนนะเพลี้ยแป้งมาลงเลยก็มาดูดเอาน้ำหวานดิ
อ๋อ
อ๋อ
ในช่วงนี้ฮะ
ครับ
นอกจากนี้แมลงที่เป็น ตัวห้ำนะและตัวเบียนมีปริมาณลดลงในช่วงนี้ด้วยหลังจากนั้นเกษตรกรควรหมั่นสำรวจแปลงนะถ้าพบการระบาดให้แจ้งไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านเพื่อปล่อยแตนเบียนหรือ
อะไรอ่ะ
แมลงช้างปีกใส่ควบคุมอ๋อเขาจะเกิดเจอเพี้ยแป้งมาเขาจะปล่อยแตนเบียนหรือแมลงช้างปีกไป
เอาไปทำอะไร
ไล่ควบไล่เลย
อ๋อ
อ๋อ
เขา
มันกินหรือว่า
มันจะแพ้กัน
ครับแพ้ทางกันแพ้
แพ้ทาง
อ๋อแพ้ทางกัน
ทางกัน
อ๋อ งงนะเนี่ยแมลงช้างปีกอะ
อ๋อ เนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็น
แมลง
นะฮะ
มันเป็นยังไงฮะ
ช้าง
ครับผม
ตัวนี้ไม่เคยเห็นถ้าเกิดพวกด้วงอะไรพวกนี้
หรือ ว่า ปล่
ด้วงช้าง
รู้จัก
อยแตนเบียนเนี่ยหรือแมลงช้างปีกไปแตนเบียน
แต่ ไม่รู้จัก
แตนเบียนก็เตียนแบนแตนเบียนอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่คำกลับ
เหรอ
ไม่ใช่มุกคำกลับคนละมุก
เพี้ยแป้งเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเพี้ยกระโดดหรือเปล่า
เพี้ยแป้ง
คล้ายๆกันไหมเพี้ยกระโดดส่วนเพี้ยกระโดดนะพี่เพี้ยแป้งก็คงไม่เพี้ยแป้งเนี่ยคงออกขาวๆไง
นั่นมันกระโดดนะ อ๋อ
ขาวๆเป็นเพี้ยแป้ง
มันจะเกาะอยู่ยอดอ่อนมันสำปะหลัง
ใช่ออกขาวๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ยอดมันสำปะหลังนี่ต้มไปจิ้มกับน้ำพริกอร่อยดีนะ
โอ้นี่สุดยอดเลยนะ
กินกับส้มตำกินกับตำบักหุ่งก็ได้แ
ครับ
ได้เลย
ต่ว่าถ้ากินกับตำบักหุ่งไม่ต้องไปต้ม
เพราะ
เด็ดออกมามาล่างสดๆเลยครับ
กินได้เลยสดๆ
แซ่บครับผม
โอ้โห
น่า
นี่คือเพี้ยแป้ง
เพี้ยแป้ง
เพียแป้งที่โคราชนะฮะครับผม
ครับผมไปข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ
ไปไหนครับ
ยังไงครับ
รวบเวียดนามครับใช้ถุงตัดสัญญาณกันขโมยลักเสื้อผ้าในเซ็นทรัลเวิลด์
โอ
อ๋อนี่เป็นชาวเวีย้ดนาม
ชาวเวียดนามเข้ามาในเมืองไทย
เข้าไป ไปเที่ยวที่เซ็นทรัลเวิลด์
ไม่ได้มาเที่ยวหรอกไปขโมยของเลยพี่
ไปขโมยของเขา
ใช่
นี่ถือว่ามืออาชีพมากเลยเนี่ย
เขาไม่ได้เขาโดนหลอก
เหรอ
คนนี้โดนหลอกนางสานี่คนโดนสองผัวเมียเนี่ยเขาคล้ายๆหลอกกันมา
อ๋อ
หลอกมา
ครับผมครับผม
นะครับมาฟังข่าวนี้กันดีกว่าครับ
ครับผม
ครับผม
ที่สน.ปทุมวันนะครับทางพันตำรวจโทพนมเชื้อทองนะครับรองผู้กำกับสน.นะครับปทุมวันนะครับ
ครับ
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.ปทุมวันเนี่ย
ครับ
ร่วมกันแถลงการจับกุมนะครับนายวูงอกควงนะครับอายุ34ปี
ชื่อภาษาเวียดนามนะวูงอกควงนะ
วูงอกคองนะครับวูงอกควง
นามสกุลมดไหบาบนเนี่ยครับผม
ไม่มีครับผม
มีนามสกุล เลยขออีกเชื่อนะ
มีแต่ชื่อเขาอย่างเดียว
ขออีกเชื่อได้ไหม
นามสกุลอะไรนะ
บดให้บ้าบดนำเชา
อ๋อโอเค
อ๋อมีดำเชามาด้วยเมื่อกี้ไม่มีดำเชา
นะครับนายวูงอกควงเนี่ยอายุ34 ปีนะครับเป็นสัญชาติเวียดนามพร้อมของกลางเสื้อ
ครับ
โอ้เยอะเนี่ย
กางเกง
โอ้โห
เยอะเลยเนี่ย
และหมวกยี่ห้อยูนิโคลนะครับ
โอ้หมวกยี่ห้อดีด้วย
แสมาทั้งร้าน
จำนวนทั้งหมดเนี่ย206 ชิ้น
เป็นหนึ่งมูลค่าเท่าไหร่ฮะ
200,000 บาทครับ
โอ้โห
ว้าว
ขโมยไปตั้ง200,000
และถุงกระดาษภายในเนี่ยเคลือบด้วยกระดาษฟอยล์เพื่อป้องกันสัญญาณการขโมยของร้านค้า
ครับผม
ไอ้กระดาษฟอยล์เนี่ยมันจะช่วยตัดสัญญาณได้
อ๋อ
นะครับจำนวนทั้งหมด2ใบนะครับและยังมีกระเป๋าเดินทางอีก2ใบ
อืม
ทางพันตำรวจโทพนมเนี่ยเปิดเผยว่า
อืม
สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของสน.ปทุมวันเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเป็นชาวต่างชาตินะครับตระเวนก่อเหตุลักทรัพย์ตามร้านค้าภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์อยู่บ่อยครั้ง
อืม โอ้ นี่เหรอเขาใส่ถุงกระดาษนี่เหรอ
นี่ กระดาษฟอยล์ห่ออีกที
กระดาษ
ใช่
นึง
ฟอยล์มาไอ้นั่นก็ไม่อ่านดิ
ครับผม
ไอพวกตัวตัดสัญญาณน่ะตัวเขาเป็นคล้ายๆตัวตัดสัญญาณไง
สัญญาณขโมยอ๋อ โอ้โหเอาของดีๆนะเอา
คือตัวสัญญาณเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกระดาษฟอยล์ได้
นะ ไม่ได้เขา
ครับผม
ไป
บอกว่าจึงนำกำลังเนี่ยไปดักซุ่มจับกุม
อ่า
จนกระทั่งช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้จับกุมนายวูงอกควงได้จากการนะครับสอบสวนเนี่ยวูงอกควงเนี่ยให้การรับสารภาพว่า
อ่า ฮะ อืม
เมื่อวันที่ 22 มีนาคมเนี่ยเพิ่งเดินทางขึ้นเครื่องบินจากประเทศเวียดนามเพื่อ
อืม ผมเดินทางมาจากเวียดนาม
ครับ
เราพูดภาษาเวียดนาม
เข้ามาจากเวียดนาม
มาจากเวียดนาม
<laughs> เข้ามาจากเวียดนามเพื่อเข้ามาหาญาติ
เออ
ในประเทศไทย
อืม
นะครับต่อ
ได้รู้กับนางสาวฟุกและนายบัน
นะครับ
นางฟุ
นางฟุกเนี่ย
ก
นางฟุกกับนายบัน
ชาวเวียดนามเหมือนกัน
และ
นะครับรู้จักกันบนเครื่องบิน
โอ้โหสนิทกันไวเหลือเกินนะ
จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ชักชวนให้มาช่วยกันขนเสื้อผ้ากลับประเทศเพื่อไปขาย
ไปกลับไปขายที่ประเทศตัวเองอะนะ
ใช่ครับและให้เงินค่าจ้างด้วย
อืม
โดยเมื่อเย็นเนี่ยเวลาประมาณ 16.00 น.หรือ
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองคนนะครับพามานั่งรอที่ด้านหน้าห้าง
ครับ อ่า
โดยบอกว่าจะเข้าไปซื้อของภายในห้างเนี่ยนะจากนั้นทั้งสองคนก็เดินถือถุงเสื้อผ้าเนี่ยออกมาจากห้างนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางอยู่หลายรอบนะครับมาใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง
อืม อืม ถ่าย อ๋อไปถ่ายใส่กระเป๋าใช่ไหม
ใช่
อ่า
สอบถามทั้งสองคนบอกว่าซื้อมา
อืม
จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยขอตรวจนะครับ ขอตรวจค้นจนจับกุมนะครับได้ส่วนนางสาวฟุกกับนายบั๋นเนี่ยหลบหนีไปได้
โอ
อ๋อ้ นางฟุกกับนายบันนี่บอกว่าจะพามาเอาเสื้อผ้าไปขายที่เวียดนาม
ครับ
เดี๋ยวนั่งรอที่หน้าห้างนะ
ครับ
สองคนนี้ก็จะการขนของขโมยเรียบร้อยใส่กระเป๋าอ้าวอันนี้ให้ไปถือ
ทยอยมาหลายรอบเลย
ให้นายวูงอกควงเนี่ยเป็นคนถือออกมาจากห้าง
ครับ
ครับ
ก็คือ
ก็โดนเต็มๆเลยที่นี่สองคนหลบหนีไปแล้ว
ใช่
เอาพันฟอยล์มาแล้วรอดแต่ไม่รอดพ้นสายตาของตำรวจ
ใช่
ครับผมนี่จะ
นี่ไง
นี่
ทำไงโอ้นี่เขาจะไปขายที่บ้านเขานี่ก็ได้หลายตังค์เลยนะครับผม
โอ้โหนี่เยอะ200,000 นะพี่
ขนาดว่าเรายัง200,000น่ะ
ไปถึงนู่นเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหไปเรื่องโอ้โหบ้าบนดับเจ้า ไปนั่งกินเมยเลย
เนี่ยแหละคนทำผิดก็ต้องโดนกันไปนะครับ
ก็ว่ากันไปนะ
รับผิดไป
ใช่
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือทำอะไรเขาเรียกทำผิดกฎหมาย
ครับ
อันนี้ก็ต้องรับผิดกันตาม
ทำอาชีพสุจริตดีกว่า
ผิด นี่อันนี้ถือว่าข้ามประเทศป่ะผิดข้ามประเทศป่ะ
อันนี้เหรออันนี้ก็ได้
นะ
อันนี้ไม่อันนี้ข้ามประเทศไหมลักทรัพย์ข้ามประเทศไหม
ข้ามลักทรัพย์ข้ามประเทศป่ะลักทรัพย์
นะ
ลักทรัพย์ข้ามประเทศไหม
ข้ามประเทศ
มันก็ในประเทศเรา
แต่คนเวียดนาม
มันจะไม่ข้ามฮะ
เขาคนเวียดนามนะ
คนเวียดนาม
ก็โดนกฎหมายบ้านเราครับ
อ๋อ
อ๋อ
มาทำผิดที่บ้านเราก็ต้องโดน
อันนี้ส่งตัวคืนไหมต้องส่งตัวผู้ร้าย
ไม
ไม่ร้ายแรงขนาดนั้นใช่ไหม
่ใช่ขนาดแรงขนาดนั้นก็ติดคุกบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ
ได้
คิดว่าไปติดบ้านเขาไม่ใช่
โอ้ติดบ้านเราก็ดีแค่ติดบ้านเรา
ครับ
ลักทรัพย์ก็หลายปีอยู่นะ
ครับ
กี่1 ปี
นะ
6 เดือนได้ไหม
ไม่ได้แล้วอันนี้
ถ้าเกิดขนของยามวิกาล
โอ้โหนี่หนักเลยนะเนี่ย
เขาน่าจะติดแค่3
200,000
วัน
แล้ววันที่ 4อ่ะ
วันที่4ประหารเลย
โอ้
ร้ายแรงเกิน
อันนี้ก็เกินไป
มันหนักไป อ้าวต่อไปครับข่าวต่อไป
เขาบอกว่าศาลแม่ตะเคียนบ้านค่ายจังหวัดระยองสุดเฮี้ยนครับผม
นี่
แน่เขาบอกรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเขาบอกผู้สื่อข่าวได้รับทราบข่าวจากนายทิมบุญรอด สภาวัฒนธรรมอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองว่าได้มีการเล่าลือกันว่าศาลเจ้าแม่ตะเคียนฮะที่ตั้งอยู่ริมถนนบ้านค่ายเนี่ยใจกลางอำเภอให้ตัวเลขหวยแม่นมาก มีคนถูกกันทุกงวดครับและนำชุดไทยพวงมาลัยมาถวายเป็นจำนวนมาก
ครับ
ที่สำคัญคือเวลาตอนกลางคืนดึกๆเนี่ยวันโกนเนี่ยหรือว่าวันพระนะฮะเวลาขับรถผ่านจะเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยแต่งชุดไทยนะฮะอย่างสวยงามเลยมายืนรำอยู่ข้างถนนริมหน้าศาล
ครับ
แต่เมื่อจอดรถลงมาดูใกล้ๆนะฮะคิดว่าจัดงานถวายลำเพื่อแก้บนแต่ปรากฏว่าไม่พบผู้หญิงดังกล่าว
จัดงานแก้บนลำถวายไม่ใช่ถวายลำ
ครับผม
ไอ้ถวายลำมันลำให้หมูกินเลยบ้า
ลำถวาย
ลำถวาย
แก้บนปรากฏว่า
ถ้าอ่านผิดแล้วความหมายมันไปคนละเรื่องเลยนะ
ไม่พบผู้หญิงเห็นผู้หญิงดังกล่าวครับ
มึงจะถวายลำเจ้าแม่ไม่ใช่หมู
ถวายลำหมู
จะได้ถวายลำ
ถวายลำให้มันเองอะเนี่ย
ฮะและบางคนคิดว่านะฮะมีคน
หมายถึงขับรถมากลางคืนเนี่ยเขาก็เห็นเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมาลำอยู่หน้าศาล
ใช่ครับ
ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่เจ้า
ใช่
ที่ว่าที่แรกเขา
แม่
คิดว่าคนมาลำแก้บน
คิดว่าคนมาจัดงานแก้บน
ใช่ใช่
ขับรถไปดูอ้าวพอเข้าไปไม่มีแล้ว
ไม่มี
อ้าว
อ้าว
และบางคนฮะก็มีคนเห็นเนี่ยคนนำชุดไทยมาแขวนโชว์เพื่อจะขายแต่พอจอดลงไปแวะเลือกซื้อนะฮะก็ไม่มีคนขาย
คนก็คิดว่าเอาชุดไทยมาโชว์ไว้ขายใช่ไหม
อ้าว
ครับ
จะลงไปซื้อเอ้าคนขายหายไปไหนล่ะ
ใช่แต่มีผู้หญิงที่มีอายุมากนะฮะค่อยๆสกัดกั้นไม่ให้นำชุดไทยออกไปจากบริเวณนี้เด็ดขาด
นั่นน่ะเอง ครับ
แล้วบอกว่าชุดไทยเหล่านี้เป็นของเจ้าแม่ตะเคียนห้ามเอาไปอย่างเด็ดขาดนะฮะไม่เช่นนั้นจะเกิดเหตุอย่างไม่คาดคิดต้องนำมาคืนที่เดิม
ครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวครับได้เดินทางไปตรวจสอบขณะที่ขับรถไปบนถนนสายบ้านค่ายและเข้าไปในใจกลางตลาดบ้านค่ายนะฮะได้พบชุดไทยแขวนอยู่ในเต็นท์ผ้าใบอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยจำนวนมากพบศาลปูนเล็กๆจำนวน2ศาลตั้งอยู่ริมถนนและได้พบกับนางไม ตรึก หงทองอายุ 80 ปี ผู้ดูแลและรักษาความสะอาดนะฮะและเก็บรักษาชุดไทยให้แม่ตะเคียนพร้อมกับเล่าถึงความเป็นมาของศาลเจ้าแม่ตะเคียนให้ฟังว่า ใครที่นับถือศรัทธานะฮะ
โอ้ยเสียงไม่ได้เลยใครที่นับถือศรัทธานะฮะป้าก็ไม่มีหรอกยายอายุ80จะมานะฮะได้ไง
ครับ นี่
ยายว่าใครที่นับถือด้วยศรัทธาด้วยความจริงใจหลานเลย
ต้องอย่างนี้
จริงเหรอครับยาย
จะขอสิ่งใดจะประสบผลสำเร็จนี่
สำเร็จยังไงครับ
อ้าวก็มักจะได้เลขเด็ดไปเกือบทุกงวดแหละ
ยังไงฮะ
โอ
นี่ยายก็โดนมาทุกงวดนะ
้ อ้าวแล้วไหนบอกศักดิ์สิทธิ์
โดนมันต้องโดนได้ถูกทุกงวดเหมือนกัน
อ๋อ
ทำให้คนมันนำชุดไทยมาถวายเจ้าแม่ก็หลายร้อยชุดนะที่เห็นแขวนอยู่ข้างถนนนอกริมถนนเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
สาธุ ครับผม
ครับผม
นี่ยังมีอีกเยอะนะเก็บไว้ในบ้านอีกอะ
อ้าว
ข้างในก็มี
เป็นร้อยชุดเลยลูกเอ้ย
โอ้โห
เอาไว้ทำไมอะยาย
ไม่ได้เอามาแขวนไม่ที่แขวนมันไม่พอ
โอ
อ๋อ
้
เนี่ยกำลังจะร่วมกับคนที่ถูกหวยเขาว่าคนถูกหวยนี่
สร้างอะไร
จะสร้างห้องเก็บเสื้อผ้า
อืม
ที่เอามาถวายกับเจ้าแม่เพราะมันมีหลายชุดจะต้องมาโชว์ไว้ลูก
ครับ โอ
ได้
้
นะ
ครับผม
ยังไงก็คนที่ถูกหวยจะเพิ่งไปมากลับมาก่อน
นี่
กลับมาทำ
ครับ
เอาเงินมาสร้างห้องเก็บเสื้อผ้าก่อนนะ
ครับ
ไม่ใช่ได้แล้วก็หายลอยนวลเลย
เนี่ยเขา
ทะนุบำรุงกันก่อน
เขียนอะไรเนี่ยระวังอย่าวางของไว้เดี๋ยวจะถูกขโมยเฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ย
นั่นแหละ
<laughs> มีขโมยด้วยเหรอ <laughs> มุกพี่หมูหวานให้ฟังวันนี้อ๋อไม่เอา
เอาฟังตอนเช้า
นึกว่ามุกหมูหวานโดนขโมยไม่ใช่นะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ของเจ้าแม่ตะเคียนที่บ้านค่ายระยองนะครับ
ครับผม
นี่ก็ไม่เชื่อจะลบหลู่
แป้งขายดีมากตรงนั้นเอาไว้ขัดไงขัดเลข
อ๋อ
อ๋อ
แป้งผ้าสามสีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็
ถูก
อ่า
ชุดอีก
บางคนเขาบอกไม่ต้องขัดนะ
ชุดไทยชุดไทย
ชุดไทย
ไปขอเนี่ยท่านก็มาเข้าฝันเขาบอก
ครับผม
เนี่ย
อืม
คนจะได้คนจะเฮงยังไงก็ได้
ก็
ได้
ใช่
นะ
ใช่ฮะแต่จริงๆ
ใช่
ครับผม
แล้วสิ่งนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางทีโอ้โหศาลใหญ่มาก
ครับผม ครับ
คนที่เขานับถือคนที่อะไรเนี่ยเขาเอาของมาถวายนะ
ที่เขาศรัทธานะ อืม
ก็คงจะประสบผลสำเร็จแล้วก็
ครับผม
ใช่
เห็นผลมาจริงแล้ว
ถูกต้อง
นะฮะอันนี้ก็ ใครจะไปลบหลู่ไม่ได้คืนคุณไปเอาชุดมาอะไรมาเงี้ยไม่คืนแล้วก็มีอัน
ใช่
อ
เป็นไป
ย่าว่าแต่โดนเจ้าแม่เลยผมก็ขอสาปแช่งพวกขโมยเนี่ย
ถ้าไปเช่าเลยไหมเจ้าแม่ครับ
นะ
ไม่ได้บ้าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เช่ามายืมก่อนไม่ได้
ไปเช่าไม่ได้ต้องเช่าต้องจ่ายล่วงหน้าเขา2 เดือน
ไม่ใช่บ้านเช่า
เหรอนึกว่าห้องเช่า
ชุดเช่า
ช่วงหน้าไปเลยครับช่วงหน้า
ช่วงนี้ครับผมเรื่อง
อ้าวเหรอ
ช่วงนี้ครับผมข่าวดีก่อนเลยพี่
อ้าวมีข่าวดีมาบอกเช่นเคยนะ
จ้าจ้าจ้า
ทุกวันแล้วเนี่ยนี่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ครับท่านครับ
นี่
AEC นะครับท่านครับคือว่าปตท.นี่ก็เล็งเห็นอยู่แล้วว่า
อะไรครับ
จะขยายปั๊มน้ำมันครับท่านครับว่าไปยังเพื่อนบ้านของเราจะเป็นยังไงรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นล่ะครับเข้าสู่ในช่วง มีข่าวดีมาบอก ช่วงมีข่าวดีมาบอกปตท.เล็งขยายปั๊มน้ำมันเส้นทางท่องเที่ยว AEC นะขอรับกระผมนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่การตลาดพาณิชย์และต่างประเทศหน่วยธุรกิจน้ำมันบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าปตท.มีนโยบายที่จะขยายสถานีบริการน้ำมันหรือปั๊มน้ำมันในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นลาวพม่าและกัมพูชาในพื้นที่เส้นทางที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเขตเมืองเศรษฐกิจเนื่องจากปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนในพื้นที่เข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้นโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้รับความสนใจไปอย่างมากโดยในส่วนของประเทศพม่านั้นปตท.ยังไม่มีปั๊มน้ำมันแต่ล่าสุดบริษัทลูกของปตท.กำลังขออนุมัติจากรัฐบาลพม่าเพื่อเข้าไปลงทุนสร้างปั๊มในประเทศพม่าตามแผนที่จะลงทุนสร้าง60 ปั๊มภายใน 5 ปี ปี 2556 ถึง 2560 เบื้องต้นจะให้ความสำคัญในพื้นที่การท่องเที่ยวและเมืองอุตสาหกรรมเช่นเมืองย่างกุ้งเมืองมันเดเลเป็นต้นเนื่องจากปริมาณนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ต้องกดไลค์ให้เลยนะครับสำหรับปตท.นะครับชาวนายนี่
Okay.
เคยไปที่เวียงจันทร์ก็ยังไม่มีแต่ก่อนยังไม่มีปั๊มนี่จะมีปั๊มปตท.เกิดขึ้นแล้ว
ที่นั่นละ
แล้วก็มีพม่าและกัมพูชา
ใช่
ขยายปตท.แล้วก็มี อะไรร้านขายสะดวกซื้อเหมือนเช่นเหมือนบ้านเรานี่แหละ
ก็คือที่เวียงจันทร์นี่ไม่ต้องมาเติมที่เราแล้ว
แต่ที่นั่นปตท.
เดี๋ยวจะมีที่นู่นเลย
ก็รถเส้นทางมาถึงกันหมดแล้วไง
ครับผม
ใช่
เขาเปิดเสรีการค้าเสรี
ครับ
รถสามารถเข้าผ่านออกได้สบาย
ผ่านออกสบาย
ไม่ต้องเรื่องมากแล้ว
สบาย ครับผม
นะฮะสำหรับเมืองสำคัญนะอ้าวช่วงหน้าครับผม
ช่วงหน้าครับเรื่องเล่าขำๆรอคุณอยู่ครับ
ครับผม
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้จะไปแอวเหนือ